สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวนะครับ บีบ ขนมจีนให้ดูนะครับ วันนี้นะครับ คือลูกค้าโทรมาแล้วว่าทำไม่ได้นะครับ แล้วใครเอาไปที่มีปัญหานะครับ ให้ทักเข้ามาถามผมนะครับ วิธีการทำนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่บีบนะครับทำไมผมถึงต้อง มาซื้อที่ผมนะครับ ก็คือหนึ่งเลยครับรูเส้น ที่ผมทำนะครับ มันจะได้มาตรฐานนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมลองบีบดูแล้วนะครับ ถ่ายวิดีโอจะลงให้เพื่อนๆดูแต่พอดีว่าคลิปมันไม่มีเสียงนะครับ คลิปมันไม่มีเสียงนะก็เลยนี่ครับ ถ่ายใหม่นะครับ เอาเครื่องนึงถ่ายนะอันนี้ผมบีบไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ย แล้วคราวนี้ก็ <coughs> น้ำนะครับ ดูน้ำนะครับ ดูความเดือดของน้ำนะครับ นี่น้ำผมทำน้ำร้อนนะ ไม่ใช่ว่าจะบีบลงไปในน้ำเดือดอย่างนี้นะครับ เออเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาสักหนึ่งหนึ่ง หนึ่งผลงานเพลงก่อนนะครับ ดูนะครับ
ไหนยัง ไหนยัง
ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ ว้าว
ว่าผม
ดูนะครับ น้ำเดือดอย่างนี้นะครับอ่าใส่น้ำลงไปครับ ดูครับใส่น้ำลงไป ดูนะครับ ดูสังเกตน้ำนะครับ ไม่เดือดแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับรอครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ อุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมนะครับ การตักที่เหมาะสมนะครับจะทำให้เส้นไม่เละนะครับก็คือ พอเราไว้ในนั้นมันไม่ลอยอย่างนี้ก็คือว่า พอเราเอาทิ้งไว้ในน้ำนานมันไปมันก็จะเละเส้นมันก็จะแบบไม่เหนียวนะครับถามว่าเราจับขึ้นมาเลยมันไม่เหนียวเลยไหมครับจริงๆมันเหนียวครับแต่คือมันยังมันยังเปียกน้ำอยู่นะครับ ถ้าเรารอให้มันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับเราจะรู้สึกว่ามันเหนียวนะครับเดี๋ยวดูนะครับ บางอย่างลูกค้าก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับเข้ามาถามผมได้นะครับวิธีการนะครับ นี่ครับผมลวกแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับเนี่ยถ้ากลัวมันไม่สุกนะครับเนี่ยผมก็ลวกอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับเนี่ย เสร็จปุ๊บขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแช่น้ำเย็นแป๊บนึงนะครับ เพื่อให้มันหาย เพื่อให้มันหาย ร้อนนะครับเสร็จมาครับ ก็มาใส่นะครับ ใส่ไว้ในนี้นะครับ เส้นนะครับ สไตล์เส้นมันก็จะเป็นแบบเหนียวนุ่มนะครับก็จะหยาบนะครับเส้นมันจะเขาเรียกว่าถ้าเป็นคน ตามต่างจังหวัดหรือคนที่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเขาจะรู้ว่าเขาจะเรียกว่าเส้นมันหยาบนะครับขนมจีนนะครับเขาเรียกว่าถ้ากินกับน้ำยาแล้วมันจะกระจายน้ำนะครับเส้นมันจะไม่ติดกันเป็นปึกนะ คนที่ทานขนมจีนก็จะรู้นะครับ นี่ผมก็จะทำเป็นให้ดูนะครับเนี่ย นี่เป็นเส้นที่ผมบีบไว้นะ เส้นมันทั้งใสทั้งเหนียวเลยนะครับตอนนี้คือเป็นแป้งที่ส่งให้ลูกค้านั่นแหละครับผมเก็บไว้นะครับเก็บไว้ทดลองนะครับเผื่อลูกค้ามีปัญหานะครับผมจะได้รู้ว่ามันมันเป็นที่อะไรนะครับเพราะว่าแป้งชุดเดียวกันนะครับผมจะเก็บไว้ทำนะครับให้ลูกค้าดูนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ บางทีลูกค้าไม่เข้าใจนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราไปเที่ยวแถวลมสักลมเก่านะครับก็จะเห็นร้านขนมจีนนะครับเยอะนะครับเรียงกันนะครับ สำหรับคนที่อยากจะสร้างรายได้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับคุณไม่ต้องไปซื้อแฟรนไชส์แพงๆนะครับ มาซื้อแป้งที่ผมนะครับ เอาไปทำนะครับน้ำยานะครับคุณจะทำน้ำยากี่อย่างอะไรของคุณนะครับก็ ขายชุดละยี่สิบสามสิบนะครับมันก็มีรายได้นะครับมีรายได้อยู่บ้านนะครับก็มีรายได้นะครับ กำไรวันละสี่ร้อยห้าร้อยนะครับก็ไม่ต้องเหนื่อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำนะครับว่างงานไม่มีอะไรทำนะครับบอกได้นะครับ เราพร้อมที่จะสนับสนุนพวกท่านนะครับ ให้มีอาชีพนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อแฟรนไชส์นะครับร้านอะไรนะครับ ถ้าเราเห็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับก็ซื้อแฟรนไชส์ครับ สามหมื่นสี่หมื่นนะครับก็ไม่ต้องนะครับมาลงทุนที่ผมนะครับไม่กี่ร้อยนะครับคุณก็มี มีรายได้ เลี้ยงตัวเองได้ครับสบายๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว คราวนี้เรามาดูนะครับนี้ผมก็ทำน้ำยาไว้นะครับเดี๋ยวจะตักน้ำยาเดี๋ยวแป๊บนึงครับน้ำยาผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเป็น น้ำยากะทินะครับมาดูเส้นนะครับมาดูเส้นนะครับ โอเคครับมีอะไรติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับขอบคุณมากครับนะครับดูครับโอ้โหเดี๋ยวจะลงรูปมาให้ดูนะรีวิวรูปมาให้ดูนะครับ